สวัสดีครับจากช่องบ่าวครูมักม่วน Channel นะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ผมกะสิพาพี่น้องมากินส้มนะครับอากาศร้อนๆพี่น้องกะสิมีบักม่วงนะครับบักม่วงแก้วนะครับแล้วก็มีน้ำพริกปลาหวานนะครับผมใส่หัวหอมแซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้ผมพบซ้อนมานำเด้พี่น้อง <laughs> เอาบ่เว้าอย่างไรพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผมแซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมให้เบิ้งน้ำพริกปลาหวานหัวหอมเด้อพี่น้อง แค้นๆเลย อืม แซ่บครับพี่น้อง แซ่บจนเห็นขาเทวดาครับ บักม่วงหนึ่งเหลียงครับบักม่วงแก้วเฮิมๆนะพี่น้องกับ น้ำพริก ปลาหวาน
หาย แต่จริงๆ ไม่เขียว มาผีว่ามันจะนอน ขวงฟ้า
โอ้สมแขวพี่น้อง ขออนุญาต กินน้ำสักแก้วครับ บ่ไหวสมอีหลีพี่น้องสมแขว สมคักครับ
เหยียบหัว
อืมหอม สดน้ำปลาร้าจากบากก่อนพี่น้อง อืม โอ้ ผมสู้บ่ไหวครับพี่น้อง ส้มคักครับ กินน้ำไปกินบักม่วงไปพี่น้องส้มแขวบ่ไหวอีหลีพี่น้องเลย เป็นจังไดครับคลิปนี้พี่น้องผมขอไว้เพียงเท่านี้พี่น้องส้มคัก เผ็ดน้ำนะครับมีนี่กับเมนู บักม่วงน้ำพริกเบาหวานนะครับผม แซ่บๆบักม่วงแก้วเฮิมๆพี่น้องบ้านเฮานะครับเอ้าบ่อย่างไรพี่น้องถ้ามาคลิปนี้นะครับฝาก กดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องจากช่องบ่าวครูมักม่วน Channel นะครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันคลิปหน้าๆนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ